สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ในยุคนี้นะคะ ยุคที่คนหันมาให้ความสนใจในการทำการเกษตรกันมากขึ้นนะคะ บางคนทำการเกษตรในพื้นที่เล็กๆ ปลูกต้นไม้ในกระถาง บางคนมีพื้นที่ใหญ่ๆ กลับไปพัฒนาแล้วก็ปลูกเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรองค์ความรู้ ที่จะทำให้การทำการเกษตรประสบความสำเร็จถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ คนไทยหัวใจเกษตรสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนทำการเกษตรแบบง่าย เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจในการทำ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆอยู่ในรายการของเราอยู่แล้ว ในช่วงนี้ทีมงานมีเรื่องน่าสนใจมาฝากไปชมกันเลยค่ะ โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นหนึ่งในโครงการของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ที่มุ่งหวังให้เกษตรกรในพื้นที่มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเหลือ และยังได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกรมการข้าวหรือหน่วยงานภาคี
แรกเริ่มเลยนะคะที่ตำบลหนองห้างอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะจะมีกลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์อยู่สามกลุ่มย่อยนะคะก็ได้แก่กลุ่มแรกนะคะกลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์นาภู นะคะกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ตามรอยพ่อนะคะกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้ผลิตข้าวอินทรีย์เกษตรรวมใจนะคะซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ยเป็นเครือข่ายกันหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเขารวมตัวกันมีเครือข่ายมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการรวมกันทำการผลิตเขาก็เลยเข้ามาสมัครโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ดังนั้นเนี่ยโดยโดยโครงการหรือโดยศูนย์ข้าวเองเนี่ยก็เลยได้เข้ามาส่งเสริมนะคะโดยให้เขาเนี่ย บริหารจัดการกลุ่มนะคะโดยที่การที่จะรวมกลุ่มกันทำการผลิตได้นั้นลดต้นทุนได้นั้นเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้นั้นหรือแม้แต่ที่ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเขาจะต้องมีการบริหารจัดการโดยที่เราเนี่ยก็เข้ามาส่งเสริมว่าในกลุ่มเนี่ยจะต้องมีการบริหารจัดการทั้งหมดห้ากลุ่มย่อยหลังจากนั้นเนี่ยทางศูนย์เนี่ยก็จะมีการจัดประชุมนะคะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมันต้องมีการจัดประชุมชนก่อนเพื่อวางแผนการผลิตหลังจากที่ศูนย์เนี่ยจัดประชุมในกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยศูนย์ก็จะทำการจัดประชุมเป็นระดับจังหวัดนะคะซึ่งก็จะมีหน่วยหน่วยงานภาคีเกี่ยวข้องเข้ามาด้วยนะคะเพื่อที่เราจะรับทราบปัญหาของกลุ่มว่า ดำเนินงานไปแล้วเนี่ยกลุ่มมีปัญหาอะไรไหมแล้วคือต้องการอะไรเพิ่มเติมในการสนับสนุนเพื่อที่จะต่อยอดในส่วนที่กรมการข้าวนี้ให้ไม่ได้ทางจังหวัดหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยมีอะไรจะเข้าไปส่งเสริมไหมนะคะซึ่งเราจะดูแลกลุ่มทั้งหมดอ่ะในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะดูแลทั้งหมดสามปีอย่างใกล้ชิดหลังจากนั้นกลุ่มก็จะสามารถดำเนินการเองได้ค่ะ
จากการร่วมมือของหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้ดูแลตั้งแต่กระบวนการผลิตข้าวให้มีมาตรฐาน จี เอ พี จนไปสู่การแปรรูปทำให้ชาวเกษตรกรสามารถมั่นใจคุณภาพของข้าวได้อย่างแน่นอน
เมื่อก่อนเกษตรกรในชุมชนเรานะคะ ก็ทำเกษตรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินทรีย์นั่นแหละค่ะ เพราะก็จะอยู่ในระบบการใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม แล้วก็รักษาวิถีอัตลักษณ์ดั้งเดิมของชุมชนนะคะ ก็มีการทำเกษตรอินทรีย์แต่เดิมอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ก็มีบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้ทำในระบบนะคะ เดิมก็คือวิถีดั้งเดิมเกษตรอินทรีย์ แต่ว่า เนื่องจากราคาผลผลิตข้าวตกต่ำนะคะแล้วเราก็เห็นความแตกต่างของข้าวอินทรีย์กับข้าวที่เป็นข้าวทั่วไปมันมีราคาที่ต่างกันมากเราก็เลยให้ความสนใจที่จะมาปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตเพื่อที่จะ ให้ผลผลิตของข้าวของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีราคามีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับเงินทุนสนับสนุนจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ก็คือเพื่อลดต้นทุนนะคะการผลิตเพราะว่า ช่วงนี้นะคะเกษตรกรของเราส่วนใหญ่ก็อายุมากนะคะทำให้ต้นทุนการผลิตซึ่งของเราเนี่ยเป็นข้าว จี ไอ เป็นวิถีดั้งเดิมต้องใช้แรงงานคนนะคะเพราะฉะนั้นค่าแรงก็เลยสูงถ้าหากว่าจะมานะคะใช้เครื่องจักรทดแทนมันก็จะเป็นการดียิ่งเพราะฉะนั้นจากงบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ถือว่าเป็นที่ดียิ่งนะคะก็ได้ช่วยในด้านการลดต้นทุนการผลิตเพราะว่าเราทำกันเป็นกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานร่วมกันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของแปลงของเรานะคะเวลาปรับปรุงดินหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะมีคุณภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงนะคะอันนี้เราก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่งจากโครงการยกระดับนะคะเราก็นำเงินนั้นนะคะมาซื้อเครื่องจักรกลก็จะมีเครื่องอัดฟางนะคะแล้วก็รถไถรถเกี่ยวค่ะ
การรวมกลุ่มของเกษตรกรในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการผลิตและความเข้มแข็งของชาวเกษตรกร อีกทั้งยังพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มั่นคง นำไปสู่การมีรายได้ที่ยั่งยืน ถ้าอยากทำการเกษตรแล้วให้เป็นเรื่องง่าย มีตัวอย่างที่ดี รู้ว่าจะต้องแก้อย่างไรคุณผู้ชมขาแนะนำนะคะ เราเจอกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้านาฬิกาค่ะในรายการคนไทยหัวใจเกษตร ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
มีการตรวจสอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินฝากเงินเข้าเงินออกในสมาชิกจะสามารถต้องรู้ อันนี้เราเน้นย้ำมากเลยว่า สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือต้องไปทำให้รู้ว่าสมาชิกสามารถจะรู้ว่าบัญชีของเขาเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ และการเข้าออกเงินเนี่ยมีเท่าไหร่ ไม่ต้องรอถามว่าผู้จัดการประธาน แล้วก็สมาชิกว่าตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ หรือจะต้องเดินเข้าไปในสหกรณ์นั้นๆ เพราะบางที่เนี่ยสมาชิกอยู่ห่างไกลก็ไม่สามารถจะเดินได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถที่จะ ตรวจสอบเงินในบัญชีของตัวเอง